สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตี้เฟรแมนนะครับในช่อง CFM SUPHANBURI Channel นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับรถวัยรุ่นอีกสักหนึ่งคันครับ รถคันนี้นะครับเป็น แม่คู่รักนักเดินทางของผมเก่าเลยนะครับคันนี้มากับ นี่เลยครับวันนี้ผมมากับ ไดน่า Fat Bob นะครับปี 2011 นะครับ คันนี้เป็นรถเก่าผมเองนะ เขาไปทำมาซะหล่อเลยตอนนี้ นะครับ คันนี้นะครับเป็น Fat Bob ปี 11 เครื่องยนต์ 96 cubic นะครับหรือว่า 1,584 ซีซีครับ มาพร้อมล้อแม็กหน้าหลังครับนี่เปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับปกติ Fat Bob จะเป็นล้อตันๆอ้วนๆ นะครับบังโคลนคาร์บอนหน้าหลังนี่นะครับหน้าหลังเลย หน้ากากนะครับ T-Sport ของ Arty Performance นี่ รุ่นเดอะเลยครับกันล้มขับทรายนะครับอกไก่นะครับคาร์บอน กรองอากาศนะครับงวงช้างนี่ อันนี้นี่ถ้าตอนที่ผมใส่ไปนี่อันนี้รู้สึกจะเป็น Two Brother นะครับนี่เป็นกรองอากาศของ Two Brother แต่ว่า เขาน่าจะไปใส่ไส้มาให้มันดูดดีขึ้นนะครับ และท่อนะครับ Red Thunder และมาพร้อมกันล้มหลังครับ ขับสายครับ โช้คหลังนะครับเป็น YSS นะครับ sub tank นะครับ เบาะนะครับเซนเมนนะครับนี่สีขาวนะครับ และมาพร้อมตุ๊กตาครับ hard case ครับ ตัวนี้เป็น hard case น่าจะ 8 นิ้วครับ แฮนด์อีก 4.5 นะครับอันนี้เป็นแฮนด์งาน Arty Performance เหมือนกัน และย้ายไมล์นะครับ ไม่ใช่ย้ายไมล์ครับวัดรอบพูดผิด วัดรอบครับเพราะไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ถังเป็นไมล์ใหญ่นะครับแล้วก็เขาไปทำเยื้องตุ๊กตาให้เข้ามานะครับ ใกล้กว่าเดิม นะครับแล้วก็มีชุดหน้านะครับ ที่เขาเปลี่ยนมานะครับปั๊มเบรกนะครับหน้าหลังเลยนะครับ เป็นของโทคิโก้นะครับ แล้วก็มีไฟนี่ ไฟหน้าไฟ daylight นะครับ ของแต่งล้นๆเลยคันนี้นะครับ ป้ายเอียงนะครับมีมาแล้วพร้อมนะครับ ปลอกแฮนด์แวนนะครับ ของแต่งล้นๆเลยคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ 28,881 กิโลนะครับลองฟังเสียงกันดูครับ twin cam ครับ แรงนะครับรถคันนี้ <laughs> คุยสักหน่อย หล่อๆเลยคันนี้ราคาดีๆด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับ 499,000 บาท โอ้โห ราคานี้ ราคาพอ Sportster เลยท่านผู้ชม แต่ได้ขี่ Dyna โช้คคู่คู่โลกนะครับ Twin Cam 96 นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ผมครับอาร์ตี้ 0875932222 นะครับ และเจติมครับ 0841375545 นะครับ หรือว่าจะทักในแฟนเพจ Facebook นะครับ พิมพ์เลยครับ CFM SUPHANBURI นะครับหรือจะมาลองขี่ลองคร่อมลองจับตัวจริงนะครับ พิมพ์นะครับ Google Map นะครับพิมพ์ CFM SUPHANBURI นะครับ สามารถลองขี่ได้ลองคร่อมได้นะครับ มาลองขี่ได้ที่นี่เลยนะครับ เราสามารถให้ท่านได้ลอง test ได้ว่าเออชอบไหมยังไงนะครับ และรถร้านเรานะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเอ้ยดาวน์เริ่มต้นนะขอโทษทีดาวน์เริ่มต้นขั้นต่ำ20%นะครับผ่อนได้มากถึง 60 งวดนะครับและถ้าท่านใดนะครับมีรถที่จะมานำมา turn นะครับหรือเป็นบิ๊กไบค์นะครับก็นำมา turn กับเราได้นะครับนำรถของท่านมา turn กับเราได้บิ๊กไบค์ฮาร์เลย์นะครับ200ซีขึ้นไปนำมา turn กับเราได้นะครับ ถ้านำรถของท่านมาแลกเป็นรถของเรา หรือนำรถของท่านมาแลกเป็นเงินกับเรา หรือจะนำเงินของท่านมาแลกเป็นรถกับเราได้ทุกกรณีเพราะฮาร์เลย์เดวิสันต้องที่CFM เท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ